สวัสดีทุกคนครับผมอยู่กับผมจิมสุริยะพนันได้เลยว่าคุณต้องเคยเห็นเหตุการณ์เหล่านี้อย่างแน่นอนสักครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมี ฉันที่ทำตัวใสๆต่อหน้าผู้ชายและเพื่อนของฉัน เฮ้ยเพื่อนแท้อยากกินบะหมี่ด้วยอย่าลืมซื้อไปเลี้ยงนะครับ
ร้านหมูกระทะเป็นแบบนี้ทุกร้านปะเนี่ย แข็งอะไรขนาดนั้น
จำลองการเป็นฟอสซิลดึกดำบรรพ์ ใช่เมื่อให้เงินพ่อกับแม่เท่าๆกัน
Okay, are you ready?
โอเค
Put let me tell you what you doing.
คนละพัน
Let's go.
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยมาแล้ว
Look at that, get that just like that. Walk it, it, walk it, it, walk
เฮ้ยดามันตาเดี๋ยวไม่เศร้า
คือเหมือนญาติผู้ใหญ่ตอนให้เราแม่ก็เก็บเหมือนกันนะครับเขาเป็นคนที่รอบคอบเขาเป็นเสาหลักของครอบครัวแต่หนูอยากใช้หนูอยากเอาเงินไปละลายแล้วทำตัวเหมือนคนรวย
ลูกเออชุดครุยมันสวยไหมลูกแม่ไม่เคยเห็น ใบประกาศที่เขารับกันตอนรับปริญญามันสวยไหมลูก
เออ เออ ลุก
ลูกไปเรียนให้จบแล้วเอามาให้แม่ได้ไหม
ครูเข้าแล้วเว้ย
แล้วแม่ไม่ข้ออะไรอีกเลยลูก
นอนสบายจัดนะใครๆก็เคยเป็นป่าวะก็คาบว่างมันไม่มีคนเข้าแล้วก็นอนเอาแรงอะจะได้ตื่นมาสดใส
เนี่ยถ้าคุณติดวิทย์คณิตอะแล้วภาษาวิทย์คณิตคุณไม่รู้อะแล้วมีคนมาพูดกับคุณว่า
ครับ ทำไม
ขอ ดูตัวอย่างงานหน้านี้หน่อย คุณจะรู้หรือเปล่าว่าเขาจ้องจะลอกคุณ
ครับ อุ้ย
เนี่ยถ้า
ดูตัวอย่างข้อหนึ่งหน่อยดิเอ้ยขอเทียบคำตอบหน่อยสิเอ้ยลอกนักเรียนฟิสิกส์จะเข้าใจ
Hey.
Oh, no, I'm just working on torque.
<laughs> ผมก็ไม่รู้แล้วว่าเขาใช้คำนวณอะไรนะผมแค่รู้ว่าเออบางทีมันก็ต้องมีบ้างนะกิ่งก้านสาขาอะไรเงี้ยเราต้องมองต้องจำอะไรเงี้ยเมื่อดูซีรีส์สืบสวนเยอะเกิน อ๋อ ลายนิ้วมือที่แท้จริง <laughs>
ลองใหม่อีกครั้งค่ะ
โอเค นิ้วก้อย ไม่ได้ <laughs> ช่วยเปิดเสียงฟังหน่อยแล้วขอวิธีแก้ค่ะ ฟันแตกไปหรือยังเนี่ย แฟนนอนกัดฟัน เคยได้ยินว่ามันเกี่ยวกับลิ้นนะ ถ้าลิ้นเรามีปัญหาแบบติดเพดานเกินไปหรือแบบอะไรแบบเนี้ยจัดฟันอ่ะช่วยส่วนหนึ่งแต่มันก็จะมีวิธีนะครับต้องไปปรึกษาหมอ
แล้วครับนี่ทรงทรงกะลาครอบเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ คนมาตัดนี่รู้สึกว่าหนึ่งล้านคนจะตัดคนเดียวนะครับ ชื่ออะไรผมก็ไม่ถามหรอกครับ
อู้ หายาก
นี่ดูนะครับ ตัดเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้ครับ
แก้ว
ครับนี่ คือมันมันไม่ใช่หรอกทั้งให้ความร่วมมือ แบบว่าผมผมตัดผมผมไม่เอาตังค์เขาหรอกครับ แต่ว่าผมเวทนาคนมาตัด
อ๋อเขาตัดฟรี
แต่ไอ้หน่วยสอดแทรกมันหลายครับ ขอขอบคุณครับแล้วครับนี่ทรง
<laughs> คือตอนเด็กๆมีเว้ยคิดว่ามันเท่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าโตมาก็ไม่ใช่ละเปลี่ยนความคิด อะไร ปาร์ตี้น้ำชาอย่างนั้นเหรออืม อย่างตึง น่ารักเกินปุยมุ้ย <laughs> เฮ้ยผมชอบมาก feel เนี้ยสมัยก่อนมีบ้านต้นไม้แล้วก็ขึ้นไปนั่งกับเพื่อนแล้วก็ห่อข้าวไปกินหรือแบบซื้อขนมไปแค่นั่งล้อมวงกินกันเฉยๆเนี่ยไม่มีความสุขมากโตมาความสุขมันต่างกันเลยนะครับคบกันหนึ่งอาทิตย์
พี่แซมเข้าห้องน้ำอยู่เหรอคะ โอเค
ห้าเดือน
อ้าวพี่แซมเข้าห้องน้ำเหรอ เฮ้ย
อุ๊ย
เอ๊ะ ขี้เหรอ ขี้เหรอ
ไม่ดีนะ
ว่าน้ำเหรอ
สองปี
โอเค
ฮะ เข้าไปดูเฉยๆหรือเข้าไป <laughs> ไม่รู้นะครับโตขึ้นแค่ว่ากันละกัน
She looks like every other bitch. Like.
<laughs> คุณหาใครไม่เจอหรอกพูดจริงแค่คนไทยด้วยกันยังหาไม่เจออันนี้ฝรั่งถ่ายนะครับวัยรุ่นเกงช้างนักท่องเที่ยวตีสอง วิธีการลดต้นขาทำวันหนึ่งพัน
翻过来我刚刚做的标准。
这个女朋友我是真的不想要了。你大半夜跟个奇行种一样，你到底要干嘛？
ปีศาจแมงมุม <laughs> ไม่อยากผอมอะไรตอนนี้มึงดูโต๊ะนั้นนะเสียงดังมากอะ
So when you gonna tell her that we did that too? So when you gonna
<laughs> เสียงที่มึงกำลังใช้กับกูอยู่มันก็คือแบบเดียวกับอีโต๊ะนั้นแหละมะม่วงไหมลูกไม่เอาอะลดน้ำหนักอยู่แม่ต้องรีบกินนะเดี๋ยวมันเน่าลูกเดียวก็พอแม่โอเค ลูกเดียวครับ อิ่มกี่วันเอาดีๆ <laughs> เราเป็นเด็กของแม่เสมอแค่เห็นลูกกินได้ก็มีความสุขแม่ก็อิ่มแล้วแต่ใครอ้วนนะ ไม่ทำงานกลุ่มเลยสักนิดอัพ story ว่าขอบคุณเพื่อนที่แบก เหรอ กูอยากแบกมึงเหรอตั้งแต่เมื่อไหร่กันที่กูพูดว่ามาอยู่ในกลุ่มกูแล้วกูจะแบกมึงเองไม่ใช่เอาวีคิดใหม่ก่อนนะ อุ้ย เออเผื่อจะไม่เข้าใจ สิ่งที่คุณกำลังเห็นอยู่นี้คือ ชาบู <laughs> แต่หลังๆจากคลิปนี้ออกไปผมว่าร้านชาบูน่าจะเริ่มรู้กันว่าแล้วไม่พูดไม่จ่าใครเลยตอนยืม ยืมสายชาร์จแบตหน่อยนะคะน้องสาว
ยืมที่ชาร์จแบตหน่อยนะคะน้องสาว
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอามาคืนค่ะขอบคุณมากนะคะทีหลังไม่ต้องก็ได้
เอามาคืนค่ะขอบคุณมากนะทีหลังไม่ต้องก็ได้
เหี้ยมากค่ะพี่ ยืมที่ชาร์จแบตหน่อยนะคะน้อง
<laughs> ดีครับดูว่าจะเก็บเงียบหงิมด่าไปเลยนิ้วก้อยของทุกคนเป็นแบบนี้
And every day's a dream when I'm carrying your love with me.
I'm carrying your love with me.
กระดูกเรามันมันเป็นอย่างนี้ไปแล้วอะกระดูกเรามันเสียทรงเว้ยผมว่ามันน่าจะมีวิธีหรือกรรมวิธีอะไรบางอย่างให้กระดูกเราไม่รับความหนักเกินไปนะมันผิดรูปนะครับ
ไอ้เฮียมีใครช่วยกูกินไหม
กูกูกูมามากู กูขอคำเดียว
โอเค
คำเดียวอุ้ย บาปฮะ
อร่อยว่ะ
ขอบคุณนะ
โอ้ย <laughs> อัดแน่นเลยนะจุดนั้นคือแบบ more flavor คำเดียวที่พี่เอาไปก็คือหมดแล้วเพื่อนอยากกินขนมด้วยกูก็จะแบบนี้
ยอมแบ่งเพื่อน
อยู่ในยุคของ
อยากกินเหรอ
ครับขอหน่อยอืมสะใจ
ไม่ยอมแบ่งเพื่อนอ่ะโม
ซื้อเองอ่ะ อ๋อตรา
ยอมแบ่งเพื่อน
ได้เลยตราเมื่อเพื่อนชวนไปโรงอาหารแต่กูไม่ไป <laughs> เชื่อเหมือนใครมองเลย ใช่แล้วฮะ <laughs> ปฏิเสธยากเลยดิยิ่งสนิทยิ่งแบบ เออ อ่ะไปไปไป เชื่อว่ามันต้องมีเหตุการณ์อะไรแบบเนี้ยเกิดขึ้นกับคุณถ้าคุณเคยเจออะไรที่แบบเนี้ยลองคอมเมนต์ว่าแบบเออจริงด้วยเคยเจออะไรเงี้ยก็บอกกันดูแล้วก็ถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของเราไว้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็รักทุกคนเหมือนเดิม ไปนะนะ